สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพครับ วันนี้พี่โอจะคุยถึงภาพยนตร์เรื่องนักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์นะครับ ขอบคุณ standee อันนี้ของ <laughs> ที่ตั้งโชว์อยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เบาขนาดเบาแล้วก็ยกง่ายทำให้พี่โอทำคลิปง่ายนะครับทำคลิปอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาพรอมนาดซีนีเพล็กซ์นั่งอยู่หน้าโรง จี แอล เอส Giant Laser Screen ซึ่งโรงนี้เป็นโรงที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เรื่องนี้เข้าฉายวันแรกนะครับ เข้าฉายวันแรกคือวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมวันพุธ แต่ไม่ได้เข้าที่โรง จี แอล เอส เนื่องจากว่าสัปเหร่อยังคงครองโรงอยู่ ตอนนี้ใครๆก็ดูสัปเหร่อทำรายได้ไปร้อยกว่าล้านแล้ว แล้วเมื่อวันจันทร์ก็เพิ่งจะมีหนังไทยเรื่องแฟนฉันครบรอบ ยี่สิบ ปีเข้ามา และในวันพรุ่งนี้ก็ยังจะมีเรื่อง สิบสี่ อีกครั้งของค่ายมงคลฟิล์มทำให้เราน่าจะเป็นห่วงสถานการณ์เรื่องนี้มากทีเดียวนะครับ เรื่องนี้เสียท่าตรงที่ ก็พี่โอคงจะต้องพูดถึงเรื่องนี้อย่างอาจจะค่อนข้างตรงไปตรงมาไม่ตรงมากนะครับ ไม่สามารถตรงมากได้เนื่องจากว่าคนที่พูดตรงมากเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาต้องเจอทัวร์รถทัวร์เจอกระแสอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นพี่โอจะพยายามพูดให้ นุ่มนวลที่สุดนะครับสำหรับเรื่องนี้ ของค่ายริฟตอนแรกนี่ทางค่าย Japan Anime Movie เขาก็ส่งข่าวมาตั้งหลายเดือนที่แล้วนะ มีข่าวเหมือนกับว่าเอ่อมีตำนานมีข่าวเรื่อง เรื่องดาราศาสตร์ว่ามีแปดดวงจันทร์มาเรียงตัวกันแล้วจะเกิด มหันตภัยเกิดวิกฤตการณ์เกิด อุบัติการณ์ที่ยิ่งใหญ่ตอนนั้นคนก็ตื่นเต้นกันว่าจะเกิดอะไรแน่พอเฉลยออกมาว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนุมานรามเกียรติ์ความตื่นเต้นทุกคนก็ดูเหมือนจะ เหมือนจะค่อนข้างแผ่วเบาลงไปนะครับแต่ความตื่นเต้นอีกแบบหนึ่งก็เข้ามาแทนที่นั่นก็คือว่ารามเกียรติ์อีกแล้วรามเกียรติ์ครั้งนี้เขาจะทำกันแบบไหนเมื่อ ปีที่แล้ว เราก็ได้เจอรามเกียรติ์เวอร์ชันหนึ่งนะครับที่ทำเป็นโขนของโขนภาพยนตร์ซึ่งเอาการแสดงโขนมา มาแสดงเหมือนกับเหมือนกับเป็นการเหมือนกับเป็นภาพยนตร์คอนเสิร์ตอะแต่ว่าเป็นภาพยนตร์โขนแทนที่ก็ เป็นการประยุกต์เอา ศิลปะสมัยใหม่มารวมกับสมัยเก่าอันนั้นพี่โอว่า ทำเรื่องได้บรรจงมาก ความเป็นโขนก็ยังคงเป็นโขนอยู่และความเป็นศิลปะสมัยใหม่การแสดงสมัยใหม่ที่ทำให้คนเข้าใจเข้าถึงแล้วก็ความเป็นภาพยนตร์มันผสมผสานกันได้ค่อนข้างลงตัวเรื่องนั้นพี่โอชอบมากนะครับแล้วก็ให้เป็นหนังในดวงใจประจำปีด้วย แล้วก็ต่อมาเมื่อไม่กี่เดือนมานี้ทางภาพยนตร์อินเดียก็มีเรื่องอดิปรุชอะไรประมาณนี้พี่โอจำชื่อไม่ค่อย แน่ใจละ ก็เอาเรื่องรามเกียรติ์หรือรามายณะในเวอร์ชั่นของอินเดียมาดัดแปลงแต่ดัดแปลงให้เป็นแบบ Lord of the Ring ก็ แตกต่างกันออกไปอีกแบบหนึ่ง เรื่องนั้นได้รับคำวิจารณ์ค่อนข้างในแง่ลบนะครับ แต่พอมาแล้วแต่ว่าคนในบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยได้ดูมาก รู้สึกว่าจะมีฉายใน Netflix หรือ ค่ายสตรีมมิ่งสักค่ายหนึ่งนี่แหละ แต่ว่าวันนี้ เรื่องนั้นอาจจะข้ามไปหลายๆคนที่ติดชอบใจรามเกียรติ์อาจจะได้ดูแค่ของนางของโขนภาพยนตร์แล้วก็ข้ามมาเรื่องนี้เลย แต่คนที่ดูเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยอาจจะต้องทำใจนิดนึงว่าเรื่องนี้ดัดแปลงไปไกลพอสมควรทีเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นหนังย้อนยุคแบบแล้วทำนำเสนอรูปแบบทันสมัยแบบ Lord of the Ring แต่ ที่จริง Lord of the Ring ต้องถือว่าเป็นรูปแบบทันสมัยนะ เพียงแต่ว่าบรรยากาศมันดูย้อนยุคดูเป็นสงครามที่ ดูเหมือนโบราณ แต่จริงๆแล้วมันมีความทันสมัยในฐานะภาพยนตร์อยู่ ส่วนเรื่องนี้ ก็ออกแนวทันสมัยเหมือนกับอาจจะมากขึ้นกว่าเดิมไปอีก ก็คือเป็นแนว แฟนตาซี ไซไฟ แอคชั่น ผจญภัย adventure แนว แนวอื่นๆอีกมากมาย รวมทั้งแนว comedy แนว กลมกล่อมครับ สารพัดพี่โอต้องใช้คำว่ากลมกล่อมต้อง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 ใช้คำพูดในแง่บวกไว้ก่อน คือเป็นหนังที่น่าดูลายเส้นการ์ตูนสวยสดงดงามไม่แพ้ความงามของ การวาดเส้นลายเส้นเขาเรียกเอ่อแอนิเมชันเนี่ย ไม่แพ้เก้าศาสตราที่เราชื่นชอบเก้าศาสตรานั้นเป็นหนังที่มีภาพที่ดีและเนื้อเรื่องก็ดีเนื้อเรื่องสนุกสนานมีแอคชั่นที่ตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็มีคติสอนใจด้วยส่วนเรื่องนี้เขาอาจจะตั้งใจดูเหมือนจะลงทุนเยอะแล้วก็ทีมงานพี่โอเห็นรายชื่อเป็นพันๆคนนะครับ ก็ ตั้งใจว่าจะทำยาวต่อเนื่องแต่มันก็เหมือนมีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าจับเรื่องนี้มาก่อน จับเรื่องนี้มาแล้วเสร็จแล้วก็จะต่อมีเรื่องราวที่ต่อจากนี้เลยแล้วเอามานำเสนอเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งซึ่งพี่โอรู้สึกว่าส่วนนี้ก็ว่าเป็นข้อเสียก็ได้เพราะมันสั้นเกินไปนะครับมัน มันสั้น แล้วก็ยังไม่จุใจฉากแอคชั่นฉาก ที่เราต้องการดูหรือว่าความเป็นเนื้อเรื่องของรามเกียรติ์เนี่ยมันมาแค่อย่างละนิดละหน่อยอย่างละนิดละหน่อยแต่สิ่งที่เราพอใจในแบบอื่นในแง่อื่นๆอย่างเช่นความเหมือนกับหนังเรื่องอื่น มันค่อนข้างเยอะพี่โอดูในตัวอย่างก็เห็นแล้วว่าทศกัณฐ์ออกมาเหมือนดาร์ธเวเดอร์แล้วก็ การรวมตัวของสองพระเอกเวลากับวายุมันก็เหมือนกับเหมือนกับดราก้อนบอลน่ะที่โงกุลกับเอ่อทรังคูสรวมตัวกันทรังใช่ไหมชื่อทรังทรังใช่ไหมเอ้ยหรือเบจิต้าโงกุลกับเบจิต้าพี่โอข้ามรุ่นละคนละรุ่นละ อันนั้นก็เหมือนกับดราก้อนบอลแล้วก็มีสัตว์มีพูดในเรื่องอันนี้เหมือนเหมือนปิกาจูมากๆพี่โอเป็นคนเล่นตัวเลยไอโปเกมอนไงโดราเอมอนคนอันนี้เราได้ยินเสียงโดราเอมอนพี่โอก็เลยสับสนกับโดราเอมอนกับ โปเกมอนนะครับก็ มันน่ารักครับน่ารักเหมือนเหมือนปิกาจูไม่รู้ว่าเขาเสียค่าลิขสิทธิ์ต่างๆเหล่านี้ให้ทำให้มีความคล้ายหรือเปล่านะ แต่ด้วยตัวเนื้อเรื่องของรามเกียรติ์เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นสมบัติของชาวโลกแล้วเพราะว่าเป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานที่มีมายาวนานดังนั้นใครจะเอารามเกียรติ์มาเล่นมาทำซ้ำมาดัดแปลงก็น่าจะไม่ผิดลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าพี่โอก็เคยอยู่คณะละครที่แสดงละครเรื่องรามเกียรติ์หลายตอนทั้งมรดกใหม่แล้วก็ทั้งคนทำคนดูก็สามารถเล่นได้อิสระแต่ว่าเราจะเล่นตามเนื้อเรื่องคนส่วนใหญ่เขาเล่าเรื่องรามเกียรติ์เขาก็เล่าตามเนื้อเรื่องแหละแต่ว่าเรื่องนี้เล่าเรื่องรามเกียรติ์แต่ว่าเปลี่ยนแปลงจากเนื้อเรื่องไปมากไปไกลพอสมควรนะครับ ก็เราจะมีตัวละครใหม่ๆพี่โอขออนุญาต เรามาดูกันใกล้ๆเลยนะ อืม นี่ นี่นี่คือพาลีนะครับพาลีเอ่อวันนี้ขออนุญาตใช้ไมค์สายนะครับเนื่องจากไมค์ลอยไม่ได้เอามา พาลีเป็นราชาซึ่งในเนื้อเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยพาลีจะเป็นลิง แล้วก็อันนี้พระรามกับพระลักษณ์ตัวเล็กนิดเดียวทั้งๆที่เป็นพระเอกนะเป็นพระเอกเป็นน้องพระเอกพี่โอไม่ชอบบทพระลักษณ์เลยพระลักษณ์ดูค่อนข้างทรงพระปยอมากนะครับอันคนนี้ พระแม่สีดาใช่ไหมพระแม่สีดาดูเซ็กซี่ดูสวดทรงองค์เอวค่อนข้างบึมบั่มนะครับ อันนี้เป็นคำชมนะครับ ก็พากย์โดยราณีแคมเปญมันมีดราม่าเรื่องนักพากย์ด้วยว่าเอ่อเรื่องนี้มีมีคนโพสต์ว่าเขานำเสนอเฉพาะชื่อให้เครดิตเฉพาะราณีแคมเปญกับพี่เก่งทัชยะนะครับซึ่งอันนี้พี่โอไม่ขอออกความเห็นเพราะว่าพี่โอกลัวโดนทัวร์ลงนะครับ ส่วนพลักษณ์นี่ก็เซ็กซี่พอสมควรพลักษณ์นี่พี่โอ ดูเขาก็น่ารักดีอ่ะมีฉากเปลือยด้วยนะมีฉาก แต่ว่า ไม่รู้ดูด้อยค่าพระลักษณ์ยังไงไม่รู้ว่าพี่โอเป็นคนที่ชอบพระลักษณ์มากนะครับพอดูเรื่องนี้พี่โอก็ค่อนข้างเสียอารมณ์พอสมควร ส่วนพระเอกหนุมานกับคนนี้มาจากไหน เวลาพี่โอไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นนะครับแล้วก็บุษบาอีกบุษบานี้มาจากอีเหนาหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนพระเอกหนุมานหล่อนะครับนี่คุณลุงสุครีบสุครีบนี่เดิมเดิมทีเป็น ยักษ์มาจาก เอ่อที่ที่แยกตัวออกจากทางลงกาของทศกัณฐ์แล้วก็ทางเหมือนกับแต่ละฝ่ายต่างก็มี คนที่แปรพักแล้วก็ไปอยู่ฝั่งตรงข้าม อ่าส่วนเรื่องความสนุกเรื่องนี้มันก็มีบางฉากที่ดูอืดอาดเยินเยอะ ชวนให้ง่วงทั้งๆที่หนังสั้นแค่ชั่วโมงครึ่ง ความที่เปลี่ยนเรื่องไปเยอะเนี่ยพี่โอคิดว่าคนที่ชอบรามเกียรติ์คนเก่ารุ่นเก่าๆอาจจะไม่ชอบแต่ก็อาจจะชื่นชอบความที่คนรุ่นใหม่อ่ะก็จะคงจะชอบที่การรู้จักดัดแปลงเอารามเกียรติ์มาใช้แต่ว่าถ้าดัดแปลงขนาดนี้แต่งเรื่องใหม่ขึ้นมาไม่ดีกว่าหรือพี่โอก็ก็ยังงงตรงนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าการใช้รามเกียรติ์เนี้ยมันทำให้มีเส้นเรื่องต่อเนื่องได้ไปเรื่อยๆอันนี้พี่โอเข้าใจคำว่าเส้นเรื่องแล้ว พอจบจากเรื่องนี้ก็ต่อไปเรื่องอื่นเรื่องสะพานข้ามกรุงลงกาซึ่งถ้าเราจำได้ถ้าเราดูหนังอินเดียเรื่องรามเสตูนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องที่สนุกพอสมควรกล่าวถึงสะพานที่ข้ามไปลงกานี่เป็นสงครามอวกาศไม่รู้ว่าจะเอาดวงดาวหรือเอาอุกกาบาตมาวางต่อๆกันหรือเปล่าก็ต้องติดตามดูถึงยังไงพี่โอก็ตามดูอยู่แล้วล่ะพี่โอชอบเรื่องนี้ นะครับก็ขอให้กำลังใจกันถึงแม้ว่าจะงงๆให้กำลังใจอยู่ที่ ความทุ่มเทพยายาม ก็หัก คะแนนตรง นิดๆหน่อยๆตรงตรงที่เราไม่เข้าใจเองก็แล้วกันนะครับก็เขาทำดีแหละครับให้ไป ให้เฉลี่ยสัก แปดเต็มสิบก็แล้วกันครับก็ถือว่าเป็นหนังที่เด็กๆดูได้ ผู้ใหญ่อาจจะดูไม่ค่อยดี <laughs> วัยรุ่นน่าจะชอบวัยรุ่นบางคนก็ไม่ชอบคะแนนออกมาก้ำกึ่งนะครับว่าบางคนก็ว่าดีบางคนก็ว่าไม่ดีเขาพลาดเนี่ยเขาทำรอบสื่อไปก่อน รอบสื่อฉายไปตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วคือกันยายนแล้วพอคะแนนออกมาไม่ค่อยดีก้ำกึ่งบางคนดีบางคนไม่ดีเนี่ยมันก็เลยทำให้คนที่รออยู่คนรอตัดสินใจพากันลังเลแล้วก็ทำให้ บรรยากาศของวันแรกที่คนควรจะเยอะกลับไม่เยอะนะครับคนยังดูซอปเปลอดูของแขกมากกว่าดูแฟนฉันมากกว่าพรุ่งนี้ก็เชื่อว่าจะดูสิบสี่อีกครั้งมากกว่า ก็เป็นที่น่าเสียดายแล้วหนังยังรออยู่อีกตั้ง สองเรื่องนะครับมีเครดิตท้ายเรื่องสองตัวก็ติดตามนะครับใครชอบพี่โอก็ยินดีด้วยพี่โอก็ชอบนะครับแปดเต็มสิบนี่ถือว่าชอบ ก็ใครไม่ชอบก็เสียใจด้วยนะครับ เราก็ให้กำลังใจผู้ผลิตผู้สร้างภาพยนตร์ไทยกันต่อไปครับ และใครที่อยากมานั่งสบายๆในเล้าอย่างพี่โอนี่ก็ใช้บริการ วี ไอ พี ของพรอมนาดซีเนเพล็กซ์ตอนนี้อยู่ที่พรอมนาดแต่ว่าที่เมเจอร์มีหลายสาขานะครับที่มีโซน วี ไอ พี แบบนี้บัตรนี้ราคาเพียงแค่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทได้ที่นั่งในระดับ วี ไอ พี ถึง สิบสอง ที่แล้วก็มาใช้บริการในเล้าแห่งนี้มีเครื่องดื่มมีขนมมีที่พักมีโซฟาสบายๆหรือจะไปใช้บริการที่โรงเด็กก็ได้นะครับมันมีที่นั่งประเภท ตอนนี้โรงเด็กฉายเรื่องโดราเอมอนโรงคิดนะครับมีที่นั่งประเภทเตียงนอนให้ด้วยส่วนที่นี่ก็มีที่นั่งประเภทโซฟาครับโรง จี แอล เอส ก็ พี่โอรู้สึกจะพูดคลิปนี้ยาวเกินแล้วไหม งั้นเราพอกันแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ ขอบคุณ Major Cineplex แล้วก็น้องๆ ดีเหมือนกันนะที่เรื่องนี้พี่โอไม่ได้ไปชมรอบสื่อ ไม่งั้นพี่โออาจจะได้กระแสความคิดในแง่ลบของคนอื่นๆมาเต็มไปหมด แล้วพี่โออาจจะ เราตอนนั้นยังไม่มียังไม่มีการถล่มทัวร์ลงด้วย ตอนนั้นพี่โออาจจะพูดจะไม่ค่อยดีกว่านี้ก็ได้นะครับ วันนี้พยายามพูดดีที่สุดแล้ว เรื่องนี้ เป็นแอนิเมชัน ไทยที่ดีที่สุด ตั้งแต่นับตั้งแต่ เก้าสัตราเลยทีเดียวครับ พบกันในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยด้วยนะครับ บ๊ายบาย